แฟนใหม่รับได้ แฟนคลับเชียร์กลับไปคบคนเก่าว่าที่เรือนหออเล็กซ์ เรนเดล ใหญ่สมฐานะพระเอกตลอดกาล 11 ห้องนอน 9 ห้องน้ำต้อนรับภรรยาเป็นคู่แฟนเก่าที่ความสัมพันธ์และมิตรภาพยังสวยงามและแนบแน่นสำหรับคู่ของนางเอกสาวเตยจรินพรและหนุ่มหล่อคนเก่งอเล็กซ์ เรนเดลที่แม้จะเลิกรากันไปนานมากและแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเองแต่ยังคงมีโปรเจกต์เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสัตว์ที่ทำร่วมกันอยู่ไม่เคยขาดนับว่าเป็นภาพที่สวยงามเอามากๆแต่ล่าสุดกลับมีดราม่าเถียงกันออกมาเบาๆเมื่อสาวเตยได้โพสต์ภาพคู่ตัวเองและอเล็กซ์ลงในอินสตาแกรมทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายประเด็นอยู่ที่มีคนเข้ามาเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคบกันแต่ก็มีอีกฝั่งที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยเตือนให้เกียรติแฟนของหนุ่มอเล็กด้วยงานนี้แฟนๆแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์มากมายแต่ดราม่าเกิดเมื่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคบกันเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอชอบคู่นี้จังเหมาะกันดีว่ามะซึ่งเหมือนเป็นการจุดประกายทำให้ชาวเน็ตคนอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเพราะตอนนี้อเล็กซ์มีแฟนอยู่แล้วจึงเข้ามาคอมเมนต์โต้พระเอกหนุ่มนักอนุรักษ์อย่างอเล็กซ์ เรนเดลยอมรับอย่างแมนๆหลังจากที่ชาวเน็ตจับสังเกตอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มอเล็กซ์มีการแท็กหาสาวเจนนี่แฟนสาวคนใหม่ในวันเกิดของเจ้าตัวที่ผ่านมาและ IG Story ของฝ่ายหญิงก็มีแต่รูปคู่และรูปของหนุ่มอเล็กซ์ซึ่งแน่นอนว่าเธอคนนี้ก็ต้องถูกจับตามองว่าเธอนั้นใช่หวานใจคนใหม่ของหนุ่มอเล็กซ์หรือเปล่าด้านหนุ่มอเล็กซ์ก็ยอมรับว่าก็ตามนั้นครับไม่ได้เรียกว่าเปิดตัวเรียกว่าคนรู้มากขึ้นละกันครับทุกอย่างก็ต้องมี step มีเลเวลของมันไม่ใช่ว่าเราไม่แน่ใจเรากำลังคุยกับใครอยู่เราจะเปิดเผยตัวเราเนี่ยเราก็ชอบที่จะ keep เรื่องพวกนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้อย่างที่จะบอกผมแค่รู้สึกว่าเรา keep บางอย่างไว้ให้มันเป็นระหว่างครอบครัวระหว่างเพื่อนกันเองมันจะทำให้ตรงนั้นมีค่ามากกว่าส่วนที่ลงรูปคู่นั้นยอมรับว่าต้องการจะให้เกียรติเพราะก็คงไม่มีใครที่อยากจะอยู่ในความลับจากนั้นเจ้าตัวก็ยังได้พูดถึงเรื่องของความฝันในชีวิตจริงที่เจ้าตัวได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อต้อนรับว่าที่ภรรยาในอนาคตจากนั้นอเล็กซ์พาเข้าไปชมในบ้านซึ่งก็จัดวางเอาไว้เรียบร้อยว่ามีโซนของใครบ้างและจะมีโต๊ะกินข้าวที่นั่งได้ 10-12 คนเพราะเป็นครอบครัวใหญ่คุณพ่อก็เป็นเชฟและรักในการทำอาหารบ้านหลังนี้ออกแบบจากหลังเดิมเอาเรื่องความสวยงามเป็นรองไม่ได้ต้องการให้เป็นบ้านที่หรูหรายิ่งใหญ่มากขนาดนั้นแค่ต้องการให้เอาบ้านเก่าที่อยู่ออกมาทำให้มีพื้นที่มากขึ้นออกแบบมาจากการใช้ชีวิตของคนในบ้านอเล็กเล่าให้ฟังต่อว่าดั้งเดิมครอบครัวอเล็กนั้นมีประวัติกับอินโดนีเซียค่อนข้างเยอะซึ่งตัวอเล็กเองก็เกิดที่อินโดเพราะฉะนั้นการสร้างบ้านหลังนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากอินโดนีเซียโมเดิร์น จากนั้นอเล็กพาไปดูข้างบนของบ้านเป็นคอนโด 3 คอนโด ที่ของอเล็ก พี่ชายและพี่สาว ทุกคนจะมีห้องนั่งเล่นเป็นของตัวเอง มีห้องนอนของตัวเอง และมีห้องน้ำ2ห้องอยู่ในนั้น รวมทั้งหมด 11 ห้องน้ำ 9 ห้องนอน เรียกว่าเป็นพระเอกตลอดกาลที่หน้าเด็กมากๆ ที่เป็นที่รักและชื่นชอบของแฟนๆมาตลอด